สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับให้ชื่อว่าทัณฑสถานจันทร์ส่องหล้า เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ อยู่ดีๆก็รู้สึกนึกถึงคำสอนของบรรพบุรุษของท่านผู้ทรงเกียรติอย่างวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสระบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล วิโรจน์เนี่ยเคยบอกว่าถ้าจะเอาชนะความดื้อด้านต้องด้านกว่าต้องหนากว่าเท่านั้น ที่นึกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ากรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยถูกยกให้เป็นเทวดา โดยอภิชาตบุตรี อย่างแพทองธารชินวัตร เอาละครับเดี๋ยวนี้เนี่ยนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยังได้รับอภิสิทธิ์สร้างความเหลื่อมล้ำเหนือประชาชนทั่วไปนะครับคือต้องคำพิพากษาตามที่รับสารภาพในแปดปี แต่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระราชทานอภัยลดโทษเหลือจำคุกเพียงแค่หนึ่งปีแต่ด้วยบทบาทการละครเลยต้องไปนอนในฐานะผู้ป่วยอยู่บนเตียงนุ่มๆพร้อมกับเครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำจะเป็นเพราะว่าสรรพกำลังทั้งอิทธิพลการเงินการเมือง หรือว่าติ่งแดงแฟนคลับหรืออะไรก็ตามนะครับที่ปรากฏออกมาแต่พฤติการนี้เนี่ยเป็นขบวนการที่รัฐต้องเร่งขจัดปัญหาการรักษาผลประโยชน์ของสังคมไทยและประชาชนจำนวนหนึ่งที่เลือกท่านมาจัดตั้งรัฐบาล ในการบริหารดูแลทุกสุขของประชาชนในกรณีที่รัฐเนี่ยไม่ได้สมคบคิดร่วมอยู่ในกระบวนการร่วมมือช่วยเหลือครั้งนี้นะครับ แน่นอนละครับว่าการเป็นส่วนหนึ่ง ย่อมมีความจำเป็น ที่จะต้องยอมถมน้ำลายรถฟ้าแล้วปล่อยให้ความเหลื่อมล้ำทางสังคมเนี่ยดำรงอยู่ต่อไปเพื่อเป็นการบันทึกเป็นประวัติศาสตร์เป็นตำนานเป็นข้อมูลในชีวประวัติและวงตระกูลของท่านสืบไปชั่วลูกชั่วหลาน โดยเฉพาะหนูน้อยถุงเท้าหลากสีอย่างเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บริหารรัฐและเป็นผู้นำรัฐบาล อย่าลืมนะครับระยะทางเนี่ยพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนชั้นใดก็ชั้นนั้นแหละครับภารกิจนี้มีเวลาจำกัดในการพิสูจน์คุณค่า ซึ่งอาจจะหมายถึงผลงานศรัทธาและการยอมรับในวันข้างหน้าผ่านการเดินเข้าคูหากากบาทเลือกตั้งในครั้งต่อไป บุคคลสำคัญในรัฐบาลและในพรรคเพื่อไทย ในฐานะสายตรงที่มีเลือดมี ดี เอ็น เอ ตรงกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรรายนี้เนี่ย บางคนเก็บอาการไม่อยู่นะครับคล้ายๆกับรู้ล่วงหน้าว่าโจรเทวดาที่เคารพรักจะได้รับการพักโทษเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าได้ว่าเส้นทางชะตากรรมของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรต่อไป สังคม ลองค่อยๆนะครับหลับตาแล้วก็จินตนาการเรื่องราวคำให้สัมภาษณ์ของอภิชาตบุตรี ที่ชื่อว่าแพทองธารคนนี้เลยครับ เธอเนี่ยบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานจากคนกันเองคือพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ยังไม่รับรายงานเรื่องที่คุณพ่อคือทักษิณชินวัตรเนี่ย จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเองทางครอบครัวก็แค่เตรียมความพร้อมที่บ้านหรือจันทร์ส่องหล้าเพราะอยากจะให้ออกมาตลอดอยู่แล้ว ซึ่งเตรียมตั้งแต่คุณพ่อกลับมาถึงเมืองไทยแล้วไม่ใช่เพิ่งจะเตรียมการ เรียกว่าเป็นการคาดการเตรียมการได้อย่างแม่นยำล่วงหน้านะครับจะผิดเพี้ยนก็ตรงที่ไม่สามารถที่จะใช้บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยเป็นสถานที่ในการคุมขังนักโทษเด็ดขาดชายรายนี้ตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ที่ออกในยุคของสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ ถ้าหากวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้เนี่ยนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรจะได้ออกมาสูดกลิ่นความเจริญแบบก้าวไกลที่ทัณฑสถานจันทร์ส่องหล้า เราก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับความหวังความตั้งใจตั้งแต่แรกที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรจะได้กลับมาตุภูมิ และก็ดีใจกับการเจริญเติบโตสุดประมาณของความเหลื่อมล้ำของสังคมไทยที่เกิดขึ้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะทำให้คนรวยรวยเหมือนกันหมดแต่เราต้องทำให้คนอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกันหลักการเนี่ยยังคงอยู่ กับบริบททางการเมืองไทยยังคงความถูกต้องอยู่ใช่หรือไม่ เราขอแสดงความชื่นชมความวิริยะอุตสาหะในความกตัญญูกตเวทีซึ่งเป็นเรื่องสำคัญยิ่งของมนุษย์นะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ขอแสดงความเสียใจ ขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของกระบวนการยุติธรรม แล้วท้ายที่สุดเราขอสมเพชกับพฤติกรรมพฤติการของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ร่วมกันสร้างความอัปยศให้กับกระบวนการยุติธรรมไทยในครั้งนี้ เราขอให้กระบวนการยุติธรรมไทย จงไปสู่สัมปรายภพ ภพภูมิที่สงบอย่างแท้จริงนะครับ